เล่าให้ฟังก่อน เป็นสิ่งที่แพทชอบ ให้ทายคืออะไร เพลงไหม ไม่ใช่ไทเกอร์ใช่ชอบแต่ไม่ใช่ เฉลย หวนคืนสู่เมืองห่าผีกับ Return to Silent Hill โดยผู้กำกับคริสโตฟแกน ผู้สร้างปรากฏการณ์หลอนสุดขั้วในเมืองหมอก ที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกจาก Silent Hill ปี สองพันหก ภาพยนตร์สยองขวัญขึ้นหิ้งที่แฟนเกมและคอหนังต่างยกให้เป็นผลงานดัดแปลงที่ดีที่สุดตลอดกาล กลับมาครั้งนี้ แกนเลือกหยิบเอาเนื้อเรื่องจากวิดีโอเกม Silent Hill สอง เกมที่ถูกโหวตให้เป็นภาคที่ดีที่สุดของแฟรนไชส์ด้วยเนื้อหาที่ลึกซึ้ง สะเทือนอารมณ์ และบรรยากาศชวนสยองเล่นกับจิตใจ พร้อมกับสานต่อความสยองให้สมคำล่ำลือ ด้วยความรัก ความคิดถึงและความสงสัยได้นำทางเจมส์หวนสู่เมือง Silent Hill เตรียมเดินทางเข้าสู่เมืองหมอกสุดสะพรึงไปพร้อมกับ Return to Silent Hill วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบหก ในโรงภาพยนตร์ ด้วยความที่แพทเนี่ยเป็นแฟนเกม Silent Hill อยู่แล้วนะคะ แพทไม่รู้หรอกว่ามีใครเนี่ยรู้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดตามกันจริงก็จะรู้ว่าแพทชอบ Silent Hill มากนะคะ ถึงแม้ว่าแพทจะเป็นคนที่กลัวผี ผีที่ชอบใน Silent Hill มากที่สุดของแพทเนี่ยจะเป็น Pyramid Head ซึ่งแพทคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบเหมือนกัน คิดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดูteaser หรืออาจจะยังไม่รู้ว่าหนังมันมาแล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วเราจะมานั่งดูด้วยกัน
Place. Something's happened.
อุ้ยนึกถึงเกมเลย อุ้ยเขาทำเป็นหนังแล้วว่าดีใจอ่ะ อุ้ยได้อยู่ ผีได้อยู่เลยได้เลยล่ะ
What you're doing.
โอ้ Pyramid Head อุ้ยอยากดู ใครไม่ดูแพทดูนะเนี่ย เท่าที่ดูจาก teaser หนังอันนี้แพทต้องบอกเลยว่า คิดถึงเกมเลยอะทุกคนรู้ไหมว่าไม่มีการทำหนังเกี่ยวกับ Silent Hill ภาคเนี้ย แล้วก็ย้อนกลับไปภาคแรกที่มันมีอะเป็นสิบปีนะเว้ยทุกคน น่าดูมากทุกคนเคยดูเกมมันไหมแพทจำได้ว่าแพทเล่นภาคนี้ <gasps> ปีที่แล้วแพทเล่นเมื่อปีที่แล้วแพทไม่รู้ใครจำได้ไหม Silent Hill หนึ่ง สิบปีที่แล้วฉันดู แม่งนานมาก teaser เมื่อสิบปีที่แล้วของภาคแรก
So you can remember.
อันนี้ตามหาลูกค่ะ ภาคแรกตามหาลูก Silent Hill จะเป็นหลอนจิตใจมากกว่าค่ะ จะมันจะเว้นช่วงมันจะไม่ค่อยจำมันจะเว้นช่วงให้เราแบบคิดไปเองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะปี สองพันสิบสอง ค่ะ สองพันสิบสอง ก็ห่างจากปีนี้ประมาณ สิบ กว่าปี คือมันเลิศมากเลยนะ This is the town that hell calls home. อันนี้เป็นภาคเป็นภาคต่อจากจากภาคที่แล้ว เพราะว่าภาคหนึ่งอ่ะตามหาเด็กใช่ไหม แล้วเด็กก็คือมีความคล้ายคลึงกับคนนี้ ซึ่งไม่ใช่จ้า ตอนสิบปีที่แล้ว เอฟเฟกต์ก็เลิศขนาดนี้เลยเหรอ นั่นแหละค่ะ That's all ทั้งหมดของ Silent Hill ที่หนูเบียว